ครับก็สวัสดีนะครับเช่นเคยนะครับพบกันกับผมนะครับนายป๊อตสอนสำราญดีนะครับทุกๆเช้านะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีเขาเรียกว่า <laughs> กาแฟนะครับผมเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟนะครับเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนนะครับก็ก็กิน แต่ก่อนไม่ชอบชงนะครับชอบกินกาแฟกระป๋องนะครับกระป๋องละ สิบห้าบาทนะ แต่ว่าวันนี้นะเขาเรียกว่า อ่ามันเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับด้วยโรคภาวะของโรคนะครับโรคต่างๆโรคภัยโรคระบาดต่างๆนะครับทำให้เรียกว่ามีอันตรายนะครับเรียกว่าผมก็กลัวนะครับในการที่จะออกไปพบปะผู้คนนะครับผมก็เลยซื้อกาแฟมากินนะครับ แต่จะดีไหมนะถ้าเรามีกาแฟกินแล้วนะครับสุขภาพดีนะครับหุ่นดูหุ่นผมนะครับในตอนนี้นะทุกๆเช้าหุ่น พร้อมเพรียวนะครับแล้วก็หน้านะครับ สวยใสนะครับดูอ่อนกว่าวัยนะครับ นี่นะครับ เพราะเรามีตัวช่วยดีนะครับกาแฟสลินทิพย์นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับทำไมถึงหุ่นดีทำไมถึงหน้าดูอ่อนวัยนะครับเพราะว่า กาแฟของเรานะครับมี ส่วนผสมของกระบองเพชรส่วนผสมของส้มแขกนะครับตัวนี้นะครับซึ่งเขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของ ระบบขับถ่ายนะครับ ช่วยไปบล็อกไป burn ไขมันนะครับส่วนเกินนะครับในร่างกายนะครับ ทั้งทั้งอยู่ในหลอดเลือดหรือว่าอยู่ในลำไส้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะมันไปรีดไขมันออกมานะครับทำให้หุ่นของเรา ดูดีขึ้นนะครับไขมันนะครับพวกคนที่พุง ย้อยๆเนี่ยก็จะดูมันจะเริ่มลดลงนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับเหมือนผมเนี่ยครับตอนตอนแรก เรียกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนก็จะมีพุงหน่อยนะครับลูกจะชอบ จะชอบล้อว่าพ่อท้องนะพ่อท้องเมื่อไหร่จะคลอดลูกสักที นะครับแต่มาวันนี้นะครับพุงผมลดละเห็นไหมหุ่นนะครับก็จะเริ่มมีซิกแพคแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า ความหย่อนยานนะครับให้เห็นนะครับเพราะว่า เหมือนว่ามันจะลดเกินไปแล้วก็จะ ร่างกายมันปรับสภาพไม่ทันก็จะออกหย่อนๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกกำลังกายช่วยนะครับเพื่อจะสร้างซิกแพคนะครับนี่ครับก็คือข้อดีนะครับ ผมกิน เขาเรียกว่าทานอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งมันเป็นกาแฟนะครับ มันมีกาแฟเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะ กาแฟอาราบิก้านะครับนอกนั้นเป็นสมุนไพรสกัดจากธรรมชาตินะครับสูตรที่ดีที่สุดนะครับคัดสรร อะไรเขาเรียกว่าสมุนไพรธรรมชาติที่ดีที่สุดนะครับมาจาก ทั่วทุกสารทิศนะครับ แล้วก็ยังมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับช่วยให้เรานะครับผิวขาวอ่าเขาเรียกว่า ใบหน้าผิวพรรณนะครับผิวพรรณนะครับดูอ่อนกว่าวัยนะครับดูเด็กลงนะครับเนี่ยครับ ก็เห็นไหม หน้าก็ดูจะ กระจ่างใสนะครับตัวนี้กล้องสดนะครับผมเป็นคนที่เล่นอ่าเขาเรียกว่าไม่เก่งไอทีนะครับแต่งแต่งโทรศัพท์เล่นแต่งอะไรไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ ถ้าจะแต่งก็จะให้น้องหรือว่าคนอื่นทำให้นะครับ ส่วนมากก็จะลง ลง สดๆเลยนะครับก็นี่นะครับก็คือข้อดีนะครับของเรานะครับ ก็มันดีนะครับ สำหรับคนที่อยากลดความอ้วนนะ อึดอัดนะครับทำงาน อะไรไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเกิดจากการอาการเหนื่อยหอบนะครับโรคของ เรียกว่าความอ้วนนะครับตามมาอีกหลายอย่างนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งเคยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับตอนนี้ผมก็เรียกว่ายังไม่หายหรอกแต่ว่า ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะ จากที่แต่ก่อนนะครับก็ทำอะไร เรียกว่านานๆไม่ค่อยได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือ รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นนะครับมีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะครับกระปี้กระเป๋านะครับแข็งแรงขึ้นนะครับหุ่นผอมเพรียวนะครับหน้าตามาโล ดูดีเหมือนเดิมเหมือนเด็ก เหมือนเด็กหนุ่มวัยสิบแปดนะครับสมัยแต่ก่อนเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากบริษัท Best Life Power Network นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันมีหลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือผมก็กินเป็นประจำนะครับผมก็เลยอยากว่า มันเห็นผลนะครับผมก็เลยอยากมาแนะนำนะครับทุกท่านนะครับให้มาลองชิมนะครับ กับเงินแค่ไม่กี่บาทนะกล่องนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับก็ลองซื้อมากินดูได้นะครับกับสุขภาพตัวเองนะครับผมว่าคุ้มนะแค่สามร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ สำหรับถ้าเราไปซื้อ เรียกว่า สิ่งที่ไม่มีประโยชน์อย่างพวกแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ มัน มันบั่นทอนร่างกายของเรานะครับมากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย นะครับ กินได้ตั้งหลายวันนะครับ เนี่ย ในหนึ่งกล่องมีสิบสองซองนะครับก็กินได้สิบสองวันนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับอย่างผมนะผมก็จะกินทุกๆเช้าอย่างเดียวนะครับ ก็หุ่นก็ดีนะครับทำงานได้ปกตินะครับ ตัวเนี้ยมันจะขับเหงื่อมันจะออกแรงมากเลยนะครับ เวลากินปุ๊บมันจะ เรียกว่ามันจะขับมาออกในรูปแบบของเหงื่อเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายนะครับสำหรับคนที่ถ่ายยากนะ ผมกินอ่ะ ผม เป็นคนหนึ่งที่ถ่ายยากเหมือนกันแต่ก่อนนะ สองสามวันถ่ายทีแต่ทุกวันเนี้ย ตื่นเช้ามากินกาแฟปุ๊บถ่ายปั๊บ นะครับตัวนี้ก็คือเป็น ถ้าสำหรับคนที่ถ่ายยากก็ผมว่าเป็นข้อดีนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าดูแล้ว มันถ่ายดีนะครับทำให้ ร่างกายเรานะครับเขาเรียกว่ารับไม่ดูดซับของเสียนะครับค้างค้างสิ่งตกค้างเข้ามาทำงานใช้งานใหม่นะครับมันก็เป็นสิ่งดีนะครับของเรานะครับก็ฝากนะครับฝากติดตามนะครับทีมงาน นะครับแล้วก็เพจของเรานะครับเพจสอสำราญดีนะครับ แล้วก็ ช่อง YouTube สำราญดี Channel นะครับท่านใดมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากอยากใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากบริษัท Best Life Power Network นะครับหรือว่าทีมงานสอสำราญดีก็ทักแชทเข้ามาหาผมหรือว่า ครอบครัวสอสำราญดีได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ